ว้าว ด่วน rov Contest แฟนตาซี ออกแบบ skin แนวแฟนตาซีมาแล้วสำหรับฮีโร่ตัวไหนบ้าง ผู้ชนะรับไปเลย สองหมื่น บาท GM แจกฟรีบัตรป้องกันดาว กรอบโปรไฟล์ เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ และของรางวัลอีกเยอะ ฮีโร่ใหม่มาแล้ว โอ้โห rov x Digimon ปะเนี่ยก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม rov ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ทุกเช้านะฮะวันนี้เราหายไปประมาณ สามสี่ วันแล้วคิดถึงพี่หมาปักกันไหมเอ่ยกลับมาในวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด นะฮะวันนี้พี่ปักอัดคลิปตอนเช้าตรู่กิจกรรมใหม่ก็เข้ามาแล้วสำหรับกิจกรรมแรกก็คือกล่องสุลต่านนั่นเองนะฮะซึ่งกล่องนี้เนี่ยในราคาเก้าคูปองมีโอกาสลุ้นรับไปถึง หนึ่งพัน คูปองหรือ หนึ่งหมื่น คูปองด้วยกันจำกัดห้ารางวัลเท่านั้นด้วยนะฮะซึ่งถ้าใครได้ไปแล้วก็คือมันก็จะได้ครบแล้วนึกภาพออกไหมสมมุติว่าพี่ปักได้ไปแล้วหนึ่งคนและอีกสี่คนได้ไปแล้วห้ารางวัลก็เท่ากับคนอื่นไม่ได้แล้วนึกภาพออกใช่ไหมดิฉะนั้นเช็คด้วยนะฮะว่าใครได้แล้วบ้างไม่ใช่สุ่มอย่างเดียวไม่นั้นอดดื้อส่วนของเกลือเนี่ยถือว่ามีคุณค่าอยู่นะฮะสำหรับคัมภีร์ขั้นสูงไอ้คัมภีร์ทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นหรอกคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยจำเป็นมากอีกทั้งกล่อง skin ยอดฮิตมาลดราคาไม่ใช่ลดราคาที่เปิดเพื่อสุ่มหาตั้งแต่เกลือยันเทพฮะ
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยๆ ไว้เล่น ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท พี่หมาขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส rov ที่โคตรจะปลอดภัย ไม่โกง ช่องพี่หมาปัก รับประกันความปลอดภัย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย เดี๋ยวพี่หมาจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปได้เลย
ก็แน่นอนฮะจากหน้าก่อนหน้านี้เมื่อกี้สำหรับการสุ่มเพื่อได้เกลืออย่างคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยถ้าสุ่มได้เยอะๆเนี่ยเข้ามาเล่นในกิจกรรมตัวตัวนี้ได้นะฮะคือกิจกรรมวงเวทแหวนแห่งดวงดาวนั่นเองสำหรับพี่หมาปักสิ่งที่ควรแลกก็คือทูเลนเอทราวอลเกอร์กับอิมิลี่เอทราวอลเกอร์สองตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฮะรองลงมาก็ดีเรกนะฮะที่แพงส่วนตัวอื่นๆก็มามีช่วงลดราคาบ้างสำหรับกิจกรรมใหม่หน้าร้านค้าพเนจรมาใหม่ตั้งแต่วันที่สามแต่พี่ปักไม่ได้อัดคลิปเศร้าใจจริงๆเดี๋ยวจะมาคลิปทุกวันแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีงานด่วนก็เลยไม่มีเวลานั่นเองแต่สัญญาไม่หายไปไหนหรอกทุกคนกดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้ได้ขอหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้หมดอายุพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะวันที่หกซึ่งเริ่มต้นที่หนึ่งคูปองเท่านั้นถ้าเรามาดูนะฮะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่หกนั่นเองนะฮะก็เลื่อนลงมาหน่อยกันแล้วกันนี่เฮ้ยเอ้ามันไม่อัปเดตนี่หว่าทุกคนเอ้ยมึงไปอัปเดตปีไหนเนี่ย GM กูงงกับมึงจริงๆเอาเป็นว่าถ้ารวมกันเนี่ยหมดกี่คูปองก็คอมเมนต์มาหน่อยใครจัดไปแล้วบ้าง และนี่คือกิจกรรมที่ทุกคนควรจะเล่นควรจะสื่อหาควรจะนำพากันมานะคือกิจกรรมที่พี่ปั๊กเคยอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้มาอธิบายอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคือ Garena RoV Thailand เนี่ยได้จัดกิจกรรมประกวดออกแบบหัวข้อ skin นะฮะก็คือฮีโร่ในโลกสุดแฟนตาซีการส่งผลงานก็ตามเว็บไซต์ที่ GM ก็แจ้งทิ้งไว้นะฮะแล้วก็การอ่านเนี่ยอ่านข้อมูลอะไรละเอียดประกวดเพิ่มเติมเนี่ยอ่านได้นะฮะสำหรับการประกวดเนี่ยมีฮีโร่อยู่หกตัวที่เข้าร่วมนะฮะก็จะเป็นมาเกงก้าทาร่าโตโรซิลเครสและก็วอลคาร์ดนั่นเองนะฮะซึ่งการประกวดนี้ถ้าใครถึงระดับนานาชาติก็มีเงินรางวัลให้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีไทม์ไลน์อยู่จากคลิปก่อนไปดูได้นะฮะจากการประกวดกิจกรรมก็เป็นหน้าโปรไฟล์นี้นั่นเองนะฮะการประกวดเนี่ยชื่อกิจกรรมว่าอ่านออกแบบ skin แฟนตาซี RoV Skin Contest ในหัวข้อฮีโร่ในโลกสุดแฟนตาซีก็คือออกแบบแนวแฟนตาซีไปเลยแค่นั้นจบเอออีกทั้งกิจกรรมแจกมีด้วยนะฮะหน้ารวมกิจกรรมให้เลื่อนลงมาด้านล่างมั้งทุกคนรู้สึกว่าอ่านี่ทำภารกิจนะฮะที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อนำเป็นความสำเร็จเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะ <laughs> หน้านี้เนี่ยกดคลิกตรงนี้เลยพอคลิกเข้ามามันจะมาอธิบายกิจกรรมง่ายๆนะก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะ question mark กิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะเริ่มไปแล้วและที่สำคัญนะสามารถเล่นเพื่อสะสมคะแนนได้ซึ่งคะแนนเนี่ยจะสะสมครบทั้งหมดเนี่ยสิบแปดคะแนนเพื่อปลดล็อกแผนผังรายงานหรือว่ารับของฟรีๆนั่นเองนะฮะในช่วงกิจกรรมเนี่ยครั้งแรกที่เราเล่นนะฮะฮีโร่ตำแหน่งอื่นจะได้รับเพิ่มสองคะแนนด้วยซึ่งจะช่วยให้ปลดล็อกแผนผังได้ง่ายขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆว่าเข้าเล่นครั้งแรกจะบวกสองคะแนนทุกๆฮีโร่ที่เราเล่นนึกภาพออกใช่ไหมฮะสี่นะฮะหลังจากแผนผังนั้นเนี่ยปลดล็อกแล้วจะได้รับตามฉายาด้วยนะฮะห้าหลังจากที่แผนผังเนี่ยมันปลดล็อกหรือว่าเล่นจนครบแล้วเนี่ยจะยังเข้าเล่นเพื่อเก็บคะแนนได้ต่ออีกเพื่อปลดล็อกรางวัลสูงขึ้นหกนะฮะสามารถดูตำแหน่งได้ตามนี้เลยตามรายชื่อด้านล่างเลยว่าฮีโร่ตัวไหนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างการเล่นก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะกดจับคู่เพื่อเล่นแบบปกติหรือว่ากดกดกลับมาอย่างเล่นไอเขาเรียกอะไรวะลงแรงแบบนี้ก็ได้นะฮะทุกคนไม่ต้องอึ้งแรงนะพี่ปักไม่ได้เล่นเกมนะแรงก็เลยไม่ขึ้นนั่นเองนะฮะกิจกรรมนี้ง่ายมากก็คือให้เราเล่นไม่ว่าจะเป็น carry tank assassin หรือว่าฮีโร่ประเภทต่างๆทั้งหมดเนี่ยหกอันดับนี้นะฮะพอเล่นแล้วมันจะบวกบวกคะแนนไปเรื่อยๆคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเหมือนการสะสมมาเพื่อใช้ฮีโร่ตำแหน่งใดก็ได้จนครบหนึ่งเกมเพื่อรับหนึ่งคะแนนก็สร้างแผนผังไปจนครบหนึ่งเออครบประมาณ สิบแปดทับสิบแปด เนี่ยแค่นี้เราก็ได้รับของรางวัลแล้วนะฮะของรางวัลก็ตามภาพนี้เลยนะฮะ Garena rov Thailand เนี่ย GM ได้แจ้งไว้แล้วว่าเพียงแค่เราทำกิจกรรมค้นหา pro play ในตัวคุณนั่นเองนะฮะ Pro Play น่าจะย่อมาจาก Pro Player ประมาณนั้นเลยมั้ง สิ่งที่แจกนะก็จะมีบัตรป้องกันดาวฟรีเอฟเฟกต์สังหารกรอบโปรไฟล์สุดเท่ซีซั่นสามสิบห้าหรือเปล่าถ้าก็เขียนและดูไม่ผิดและรางวัลอื่นๆอีกเพียบในกิจกรรมนี้นั่นเองนะฮะสำหรับเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเราเล่นแล้วคะแนนเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมได้เพื่อรับของรางวัลพิเศษตรงนี้นะฮะคะแนนยังไม่เสร็จสิ้นนะก็คือคะแนนยังไม่ถึงยังเปิดไม่ได้นั่นเองนะประมาณนั้นครับและสำหรับข่าวด่วนข่าวดีอีกหนึ่งข่าวคือฮีโร่ใหม่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้นะฮะก็คือการอัปเดต patch ในเร็วๆนี้ที่เกิดขึ้นทางเพจเดนูเซอร์เนี่ยได้ทำการประกาศว่าการเปลี่ยนสถานที่การวางไข่เทเลทับบี้ <laughs> เอาเป็นว่าพี่ปักไม่อยากเอ่อแปลอะไรเยอะเอาเป็นว่าโอกริปหรือว่าตัวในเลนมังกรหรือมังกรเล็กในอดีตเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะฮะซึ่งเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยขอดูข้อมูลอย่างละเอียดอีกรอบก็แล้วกันไม่กล้าพูดเยอะนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ยหลุดคลิปเปิดตัวฮีโร่ใหม่มาแล้วนะฮะซึ่งใครหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วพี่ปักเองก็ไม่รู้นะฮะน้องชื่ออะไรแต่ถ้าพี่ปักอ่านน่าจะชื่อบอนนี่หรือเปล่าหรือโบนนี่อะไรแบบนี้แหละนี่คือตัวฮีโร่ใหม่นะย้ำซึ่งดูยังไงก็รู้สึกเหมือนเอ็กกับดิจิมอนหรือเปล่าวะ คือไอตัวโคมไฟที่ลอยอยู่ที่มีอยู่สามตัวของนางเหมือนเป็นดิจิมอนเลยเออพูดตรงๆเลยเหมือนกันเดะเลยดูนี่คือโมเดลของนางนะฮะโคตรเท่เลยซึ่งนางน่าจะมาในสายไหนนี่พี่พักเองก็ตอบยังไม่ได้นะฮะกลัวมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปทุกคนไม่ต้องใส่ใจตัวด้านมุมขวาล่างนะฮะที่เป็นเอฟเฟกต์ skill หน้าของตัวอ่าคาเฟนี่หรือว่าของรูปหัวใจ skill ที่สองของตัววีราอันนี้ไม่ใช่นะฮะนี่คือ skill ที่หนึ่งของนางก็คือปาตัวดิจิมอนไปบนพื้นและถ้าปาซ้ำมันจะระเบิดนะฮะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ของเขาเรียกอะไรวะไอไฟฟ้าแสนวัวฮะ <laughs> อันนี้คือ ulti ของนางเหรอใช่ไหม ส่วน skill ที่สองน่าจะต้องใช้กับฮีโร่นะฮะอู้พอน้องเดินไปเรื่อยๆนะฮะสักพักเนี่ยน้องจะลอยเพราะว่าน้องเอามือจับไอตัวลูกโป่งสีม่วงไว้นะฮะนี่คือเอฟเฟกต์การตี พอตีเนี่ยเหมือนว่าจะสร้างสถานะไฟฟ้าที่ตัวศัตรูด้วยพี่ปักรู้สึกว่าน้องแอบตีแรงอยู่นะหรือว่าน้องจะมาในสาย carry ใครรู้ว่าน้องมาในสายไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเสียงเอฟเฟกต์ก็เท่อยู่นะทุกคน นี่ skill ที่หนึ่งพอโดนศัตรูนะฮะนี่เปิด map อ่าอ่าอ่าเปิด map ใช่ไหม อ๋อมันสามารถวางได้หลายจุดด้วย เฮ้ย และแต่ถ้าวางซ้ำจุดเดิมมันจะระเบิดอ่าน่าจะประมาณนั้นนะทุกคน เออโอ้ยที่นะนี่วางซ้ำจุดเดิมแล้วอ่าระเบิดจริงๆด้วยถ้าวางซ้ำจุดเดิมก็เหมือนวางระเบิดปรมาณูทุกคนมันจะระเบิดแรงขึ้นนึกภาพออกใช่ไหมแต่ถ้าวางที่เดิมเนี่ยก็เหมือนไฟฟ้าแสนโวลต์สถิตช็อตทีละนิดทีละนิดแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้พี่ปักก็ไม่แน่ใจ skill มากมายนะฮะนี่ skill ที่สองของนางนะฮะคือจะปาไอตัวลูกโป่งสีชมพูออกไปพอปาไปปุ๊บมันติดสถานะ stun หรือเปล่าแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ใช่ไหม หรือไม่ติดวะไอ้นี่พี่ปักก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันติดสถานะอะไรบ้างแต่ถ้าที่พี่ปักรู้เนี่ยมันขึ้นสัญลักษณ์ที่ศัตรูและทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดเดินหรือเปล่า คืออาจจะไม่ติดสถานะถึงกับ stun แต่อยู่กับที่อะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะฮะนี่โอ้โห ulti ของนางอ๋อ ulti ของนางพอปาไอ้ลูกสีม่วงๆออกไปเนี่ยมันจะดึงศัตรูเข้าใจกลางวงเฮ้ยอันนี้โหดอยู่นะมันเหมือน damage อ๋ออันนี้เขาเทียบไปเห็นเลยเมื่อเทียบกับตัว เอช โอ เค ด้านซ้ายนะฮะ skin ultimate เหมือนกันเหมือนหลุมทรายดูดอะพูดง่ายๆประมาณนั้นฮะ อ่าโคตรเท่ไปอีกแบบนะทุกคนใครชอบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะคลิปวันนี้เนี่ยก็ลาไปเพียงแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปด้วยนะฮะขอคอมเมนต์มาจัดๆแล้วก็แชร์คลิปกันด้วยนะฮะรบกวนด้วยนะครับขอบคุณหลายๆคนที่แชร์คลิปที่แล้วให้นะฮะไปเลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆมัวๆจ้า